อันซอสทำไรลูก หืม แย่แบบนี้ไม่ได้นะลูกแต่ป๋าจะทำอะไรให้ดู ดูนะ นี่หนูเห็นไหม หนูเห็นไหมว่านี่คืออะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร
ดินสอ
อ่า ดินสอเหมือนนิ้วหนู คิดว่าเป็นนิ้วของหนูนะ อ่าเดี๋ยวป๋าสมมติหนูเอานิ้วหนูเมื่อกี้ แหย่เข้าไปใช่ไหม แหย่เข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า สมมุติว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีคนปิดหรือหนูปิดมา อ่าหนูลองปิดดู เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น เปิด เปิดเลยครับ เปิดประตูหน่อย เกิดอะไรขึ้นครับ
นิ้วหัก
หยิบ ถูกต้องครับ นิ้วก็จะหักนะครับ อันนี้ดินสอนะลูก ถ้าเกิดเป็นนิ้วเรา เราก็จะเกิดการบาดเจ็บนะครับ นะ ผมก็ฝากคุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะฮะ เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ควรจะพลาดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ซอสบอกหน่อยฝากด้วยนะครับ
ฟังด้วยครับ
หนูชื่ออะไร
อันซอส
ขาฝากสับอะไร สับอะไร สับตะไคร้ ฝากกดไลค์อะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วก็สับอะไร
ใคร
ด้วย
นะ